ย่างตีนไก่ครับเริ่มสุกแล้วนี่ เหลืองแล้ว โอ้โห เอฟเฟกต์มาเลย นี่ครับพวกนะ นี่แหละครับ ย่าง กับแกมกับแกม นี่
เอาสิ
หรือว่ามันเห็นพ่อมันเฮ็ดกับข้าวแต่น้อยๆบ่วะ
พ่อมันขยันทำกับข้าวเด้
กับแก้มกับแก้ม นี่ โอ้โห
เอาไหมเฮ้ยกินข้าวแซ่บ
ไปกินข้าว
อ๋อเอ่ยเราทีละ นี่ไก่แล้วครับไก่แล้ว
ยายไปกินข้าวกับแม่
นี่ กับแกมครับกับแกม ย่างตีนไก่ครับ
ไม่หาไอ้ดูไอ้ซีรีส์จีนทั้งวันทั้งคืนเลย
ไป โอ้เยี่ยมครับว่าแบบไหนแม่นจะว่าจะบ่เยี่ยมเห็นบ่ นี่ครับเฮ้ย แก้มกับแก้มกับแก้มอย่างดี เออ ไก่สุกแล้วครับนี่แหละ แก้มอย่างดีได้แหละ ย่างตีนไก่ครับเริ่มสุกแล้วนี่ เหลืองแล้ว โอ้โห เอฟเฟกต์มาเลย นี่ครับพวกนะ นี่แหละครับ อุ้ย สุกเรียบร้อยครับผม อืม ไก่ตีนไก่ โอ้
มันจะไปเยี่ยมหัวหน้ากรจักทีเว้ย
ยังวะคอยว่าจะส่วนเจ้าไปหาเราอยู่ดิ ว่าจะไปเรียนน้ำหัวหน้าก่อนอยู่
คิดถึงอยู่เด้ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงเด้
เออ ก็อยู่ไกลๆแค่นี้เขาก็ยังเออว่ะ
เออ ไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงเด้คิดถึงอยู่เด้
คอยก็ยังว่าอยู่ไกลๆแค่นี้นึงเนาะ
แต่ว่าใกล้ๆแค่นี้
เรียบร้อยครับนี่ ตีนไก่ย่างกับแกล้ม ที่เด็ดเลยครับ อะไรอ่ะ โอ้ยแมงวัน
มันนั่นสวยบกม่วง เขามาจ้าเตือว่าจะไปให้ก็ บ่ได้น้อว่ะ เน่าถิ่มหมด
เปลือกบางที่เอ้ย ไอ้นั่นบางดีดีป่ะ นี่มันไหม อืม อ่ะ อืม
เราค่อยไอ้ไอ้ที่เนี่ย
อืม ครับ ไปไหน